ครับ เมื่อกี้กดผิดนะฮะเลยไม่ได้ถ่ายเลยครับก็เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับที่นี่คือตลาดทะเลไทยนะครับสมุทรสาครนะฮะนี่ครับ กุ้งลายเสือครับสุดยอดครับตัวใหญ่มาก โอ เค เอาไปเก็บเหรอ เดี๋ยวพอดีตอนนี้ช่วงเย็นเขาเริ่มจะเก็บแล้วนะฮะสำหรับกุ้งลายเสือนะครับ โอ้ ร้านอะไรเอ่ยร้าน อาหารทะเลสดแช่แข็งแนวเขาเขียนไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วตรงนี้จะมี วาซาบินะฮะนี่ใครอยากกินสดๆนะฮะ ซื้อติดบ้านไว้นะครับ วาซาบิแล้วก็มีน้ำจิ้มใส่กับวาซาบินะฮะตัวนี้ครับ แล้วก็มีสาหร่ายทะเลนะฮะตัวนี้จะเป็นอาหารทะเลสดๆนะครับที่ได้มาจากทะเลอ่าวไทยของเรานะครับนี่ฮะ ซื้อไว้หมดเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวมาดูแมงดานะฮะแมงดาด้านนี้ครับ แมงดาทะเลนะฮะ นี่แล้วก็มีหอยแครง โอ้หอยแครงตัวใหญ่มาก แล้วก็มีหอยนะฮะหอยชักตีน หอยลายครับ โอ้ยกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่มากอันนี้มีตัวหนึ่งตัวอะไรเอ่ยโอ้ย กุ้งแม่น้ำฮะ ยอดเลย ตัวเบิ่มเลยครับ
ไข่ไหมคะ ไม่มีไข่ไม่มี
มันอยู่กับกุ้งแชบ๊วยทะเลนะฮะตัวนี้ครับ โอ้ตัวนี้โล780 บาทนะฮะโอ้ตัวใหญ่นะฮะ นี่กุ้งทะเลนะ กุ้งทะเลแท้ๆเลยนะฮะ บางทีมันจะมีแบบกุ้งเลี้ยงนะฮะต้องดูให้เป็นนะฮะมีกุ้งแชบ๊วยทะเลกับกุ้ง เลี้ยงนะครับ นี่หากินค่อนข้างยากและช่วงหน้านี้นะฮะหอยแมงภู่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านนี้ต่อครับ ปู ที่เห็นอยู่นี่คือปูนะฮะ ปูดำนะ นี่ครับอยู่ในนี้ก็มีครับปูดำครับ โอ้โห นี่ตัวมันเป็นนะฮะ แต่นี่เป็นปลาหมึกนะฮะกำลังเก็บนะฮะปลาหมึก นี่เป็นกุ้งนะฮะแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเป็นกุ้ง นี่ครับ กุ้งแม่น้ำฮะ กุ้งอะไรกุ้งแก้วนะฮะอ๋อกุ้งแก้วครับ อ๋อแม่น้ำด้านนี้นี่คือกุ้งแก้วนะฮะเขาก็ใส่ออกซิเจนไว้ไม่ให้มันตายนะครับจะได้กินแบบสดๆนะฮะอ๋อกุ้งแม่น้ำอยู่ด้านนี้นะฮะ บ้อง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 เต็มเลยครับด้านนี้ครับ หยิบมาดูสักตัวครับโอ้นี่สายใหญ่โอ้นี่1,300อุ้ยโอ้มันดิ้นได้มันดิ้นได้ตกใจหมดเลยครับ โอ้โห ถ้าอยากจับนี่ต้อง นี่ถ้าอยากจับต้องจับแน่นๆนะฮะเพราะว่ามันดิ้นได้ครับนี่ครับโอ้ นี่ครับไม่รู้เขาจะด่าเอาหรือเปล่าครับโอ้โหมันหนีบกันมาครับ นะอ๋อไม่ได้ไม่ได้มันหนีบกันนะฮะ มันดิ้นนะฮะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่นะ ต้องจับแบบนี้ นี่ครับ ยอดตัวใหญ่ไหมฮะ และนี่คือบรรยากาศ ตลาดไทยไม่ใช่ตลาดทะเลไทยนะฮะตอนนี้เขากำลังจะเก็บนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับต้องมาช่วง เช้าหรือว่าช่วงสายๆนะฮะที่เขาวางขายกันเยอะๆนะฮะช่วงนี้ก็เริ่มจะเก็บกันแล้วนะครับ ที่นี่คือ ตลาดปลาหรือว่า ตลาดไทย Fish Market นะฮะ in Thailand นะครับ เป็นตลาดไทย ตลาดทะเลไทย Fish Market สมุทรสงครามนะฮะโอ้นี่ครับเพียบเลย นี่อะไรน้ำจิ้มซีฟู้ด อ๋อปูม้าครับ ปูลายเสือนะฮะ ปูม้าปูลายเสือครับ อ๋อใกล้ปิดแล้วเหรออ๋อ
ยังไม่ ขายได้อยู่ค่ะ
เขาปิดกี่โมงปกติ
ประมาณ6 โมง
อ๋อปิด6 โมงเปิดกี่โมงครับ
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับของทุกวันนะครับที่นี่ครับตลาดไทยทะเลไทยนะครับสมุทรสงครามนะครับก็ สมุทรสาครผมชอบหลงกับสมุทรสาครกับสงครามนะฮะก็ สาครอยู่ใกล้กรุงเทพนะ สาครนี่อยู่ใกล้กรุงเทพนะ สงครามออกไปอีกอ๋อสาครนะฮะ ก็มาซื้อกันได้นะครับวันนี้ผมก็ผ่านไปผ่านมาก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะพอมาเจอแล้วรู้สึกตื่นตาตื่นใจครับกับอาหารทะเลซีฟู้ดแบบนี้นะครับ โอ้ยมันเยอะแยะขนาดนี้ครับนี่ฮะ หอยหวาน หอยหลอดก็มีนะน่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นของเป็นนะฮะปูพวกนี้ครับ กุ้งหอยปูปลามีครบครับที่นี่ครับ ปูเป็นๆครับ ปูบางเบิดก็ ส่งมาที่นี่นะฮะเห็นที่เขามาขายกันนะที่มหาชัยแล้วก็ส่งมาที่นี่ด้วยนะครับสำหรับปูที่บางเบิดนะฮะ ของเรานะฮะ อ๋อร้านนี้ร้านเจ๊สวงนะฮะจำหน่ายอาหารทะเลนะครับ โอ้ยผมเจอก้ามปูครับโอ้มันหลุดออกมาจากตัวมันฮะ โอ้มันหลุดออกมาหรือว่า มันหลุดออกมาจากตัวมันเหรอ
ใช่
อ๋อนึกว่าตั้งใจโอ้โหใหญ่มาก โอ้ยอะไรใหญ่ๆขนาดนั้นฮะ โลละ500โอ้โลละ500นะฮะ น่าสนใจนะครับเอาไปต้มนะฮะ กับน้ำจิ้มนะครับ
เนื้อนี่ขายยังไงอ่ะ
เนื้อปูโลละ1,400ค่ะ
กล้ามเนี่ยนะคะ
ค่ะถุงละโลเบียงขายได้ครึ่งโล 700
โอ้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ซุปเปอร์กล้ามนะฮะกล้ามใหญ่มากครับ โอ้ย500 500ไม่รู้ได้กี่กล้ามนะ นี่ครับ ใหญ่มากครับ โอ้ ไอ้นั้นตัวละ350โอ้ยตัวใหญ่มากเดี๋ยวไปดู โอ้ ปูทะเลนะฮะตัวใหญ่มาก350 บาท โอ้ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะแบบเนี้ย นี่เลย เนี่ย อันนี้โลละ350เหรอ อ๋อ350 บาท
3 โล 200 แป้งปูโลละ500
จับไว้หน่อย ถ่ายตอนนี้นะกล้องอยู่นี่ ถ่ายทางนี้ เยอะมากครับ เดี๋ยวที่ถ่ายก่อน อ๋อเชฟ มีทั้งปูเนื้อฮะแล้วก็ ปูทะเลนะครับปูทะเลปูเนื้อนะฮะ ถ่ายนี่ ปูเนื้อปูทะเลนะครับด้านนี้นะฮะตรงนี้เป็นร้าน เนื้อสวง ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าใหญ่ของที่นี่เลยนะครับ ดูนี่ก่อนนี่โอ้ใหญ่ไหมส่องไปนี่ ใหญ่มากครับสำหรับกุ้งกล้ามกรามนะฮะ เดี๋ยวส่องปูนั่นหน่อยส่องปูนั่นหน่อย อ๋อ โคน อันนี้โลละ320นะฮะ
ของผู้ชายค่ะ
ใหญ่มาก
แล้วทานได้เลยนะคะหอยเลยไหมคะ
อันนี้หมายถึงมันไม่สดแล้วเหรอ
ตายพี่350ตายแล้วนะ
ตายแล้วใช่ไหม
ถ้าปูเป็น
แล้วอันนี้ปูเป็น
นะคะโลละ1,300ค่ะ
แล้วกี่วันแล้ว
ตายไม่กี่วันนะคะกินได้
ได้นะ อ๋อนี่เขาบอกว่ามันตายแล้วนะฮะมีหน้าถึงได้ถูกนะครับแต่ตัวมันใหญ่มากนะฮะ ตัวหนึ่งประมาณ ครึ่งโลได้ไหมเดี๋ยวดูดิ อ๋อครึ่งโลได้นะมันใหญ่นะ แต่มันยังไม่เป็นไรนะ ช่างให้สักสองตัวดิไอตัวนึงตัวละโลเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตัวไม่ถึงโล เอาที่ยังไม่เหม็นนะดูดิ มันตาย
อันนี้ตายไหม
อันนี้ตายใหม่ใช่ไหมดูให้หน่อย
นี่ก้อนน่ารัก
โอ้ ตัวนี้ประมาณเกือบโลนะฮะ โอ้ปกตินี่ผมว่าไม่ได้นะฮะราคานี้นะแต่นี่มันเพิ่งตายนะแต่ว่ามันยังไม่เหม็นไม่เน่านะคือมันตายเพิ่งจะตายวันนี้นะฮะนี่ครับ
ว่าเลย ตะกอนရှိတယ်မလားအဲ့ဒီမှာ ဒီမှာချောင်းတမရှိတယ်မှာ
อ๋อตัวนู้นนะฮะตัวใหญ่เขาเอาตัวใหญ่ให้
ตายไหนเนี่ย
ผมว่าไอ้ปูไม่หนักมันหนักเชือกนะเนี่ย <laughs> เชือกใหญ่มาก
อันนี้ซอยพี่แม่สั่งมา ไอ้โลโฮเคค่ะ
ฮะ
โลโฮ
เท่าไหร่400 บาท
960
เออ
ขายโลละ1,300นะอันนี้มันตาย 350
ไม่ 560 บาทไม่ต้องเอาโอเค500ปิดร้านแล้ว
500 ไม่ได้มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ใช่อันนี้ขายไปโลละ1,300อันนี้มันตายก็ราคาคงเยอะแล้ว350เอง
อ๋อ เหรออ๋อ
ใช่
560 บาทใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหแต่ตัวใหญ่นะโอเคโอเคอุดหนุนเขาหน่อยครับเดี๋ยวผมไปหาเรื่องต้มกินเองฮะ เนี่ยตัวใหญ่มาก เป็นปูม้าปูเนื้อนะแต่ถ้ามันเป็นเนี่ยเขาบอกว่าโลละ ถ้ามันเป็นโลเท่าไหร่นะ ถ้ามันยังเป็นอยู่โลเท่าไหร่
ไปโลละ1,300เนี่ย
1,300นะฮะ ถ้าเกิดมันตายแล้วก็มันจะลดราคาลงมาเหลือ350นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะเสียมันจะอะไรนะฮะคือมันจะเพิ่งตายนะฮะนี่ เดี๋ยวเราลองเอาไปทำกินดูนะฮะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับตลาด ทะเลไทยสมุทรสงครามครับ